สบายสบาย สไตล์นายโย
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่รักผมนายโยรายงานตัว ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟังข่าวสบายๆ พบกันเป็นประจำนะ สำหรับท่านที่ติดตามข่าวสารการบ้านการเมืองก็จะมาเจอเจอกัน ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่ง ทางการไลฟ์สดหรือ Facebook Live ของเรานะ เมื่อวานวันศุกร์ต้องขอประทานอภัยเนื่องจากว่ามีท่านผู้ฟังนะ ค่อนข้างที่จะเช็คข้อมูลกันค่อนข้างจะเยอะพอสมควร ทำให้แฟนคลับของเราที่ฟังรายการทาง Facebook Live นั้นไม่สามารถจะฟังรายการได้อ่ะวันนี้ก็ถือว่าปกติแล้วสัญญาณน่าจะดีขึ้น เราไปดูที่ก่อนที่จะ ดูข่าวต่างๆในช่วงนี้ ว่ามีข่าวอะไรบ้าง วันนี้นะ ก็ถือว่าเป็นวันมงคลนะ เป็นวันดีวันจันทร์นะที่สิบพฤษภาคม ถือว่าเป็นวันพืชมงคลนะซึ่งเป็นวันที่ พี่น้องประชาชนที่ทำหน้า อาชีพเกษตรกรนะ ปีนี้ก็คือพยายามจะตั้งหน้าตั้งตารอคอยแต่เนื่องจากว่า สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นี่แหละนะ มันระบาดหนักจึงทำให้การจัด พระราชพิธีพืชมงคลจรด พระนางแรกนาขวัญนี่แหละ ไม่สามารถที่จะ จัดได้นะ เนี่ยคือคือ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นพี่น้องครับนะ พอเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ทราบนะ ว่าปีนี้ฝนฟ้าจะเป็นยังไง ถ้าจะบอกว่าเอ๊ะประเทศไทยของเราเนี่ย ยังมีพิธีกรรมอย่างนี้อยู่เหรอนะ สิ่งต่างๆซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมสิ่งต่างๆซึ่งมันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีพี่น้องครับนะ เราก็ดำรงคงไว้นะพี่น้องนะถึงแม้ว่า บางคนอาจจะไม่เห็นด้วย ของดีๆถ้าไม่รักษาเอาไว้มันก็สูญหาย ของดีๆถ้าเราเองนั้นไม่สืบทอดต่อกัน มันก็จะทำให้ วัฒนธรรมที่ดีงามนั้นไม่สามารถจะหลงเหลืออยู่ในกับประเทศนี้นะ อ่าอันนั้นคือเรื่องราวที่ วันพืชมงคลซึ่งเป็นวันสำคัญ กับพี่น้องเกษตรกรปีนี้นะก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับถึงแม้จะมีการจัด เหมือนกันแต่ว่าเนื่องจากโควิด นะอ่ะคราวนี้เรามาดู อีกเรื่องนึงนะ ซึ่ง เป็นเรื่องที่รัฐบาล ได้มีการเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศ ร่วมสวดมนต์สร้างขวัญสร้างกำลังใจ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประเทศชาติบ้านเมือง ให้พ้น วิกฤต โควิด สิบเก้า ไปให้ได้ โดยที่จะเริ่มต้นพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี่แหละพี่น้องครับนะ เป็นต้นไปนะ อันนี้ก็คือ ทั้งนี้ ก็มีจะมีสมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ แล้วก็จะมีนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นะ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นั่นคืองานในพระราชพิธี ในการเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศสวดมนต์ สร้างขวัญกำลังใจไล่โควิดนี่พี่น้องครับนะ นั่นเป็นมาตรการ เป็นเรื่องราวที่รัฐบาลเขาพยายามจะทำ หลังจากที่รัฐบาลเองก็ต้องเจอวิบากกรรมหลายเรื่องเหมือนกันนะ ทั้งเรื่องเกี่ยวกับโควิดในยอดผู้ป่วยสูงขึ้นนะ ขณะเดียวกันปุ๊บเนี่ย ปัญหาเกี่ยวกับการสั่งวัคซีน จำนวนประชากรที่มีการอยากจะไปรับวัคซีนกับรัฐบาล ถึงแม้จะมีการเชิญชวนให้ประชาชนเนี่ยไปลงทะเบียน ในการที่จะฉีดวัคซีน แต่ดูแล้ว ไม่ค่อยเข้าเป้า นะ นั่นคือสิ่งต่างๆเมื่อเป็นอย่างนี้ รัฐบาลเองก็มองแล้วล่ะอ่ะ ถ้าถามว่าถ้าทางพุทธของเราเนี่ยฮะจำเป็นไหม ในการที่จะ สวดมนต์ไล่ส่งสิ่งต่างๆผมว่าถ้าเป็นความเชื่อนะพี่น้องครับจัดไปเถอะไม่เสียหลาย นะไม่เสียหลายจัดไปเถอะบางคนอาจจะมาต่อว่าต่อขานว่างมงาย เป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปี นะ ยุคนี้เป็นยุควิทยาศาสตร์ แต่ทำไมต้องมาสวดมนต์ อ่าไล่สิ่งต่างๆมันล้าสมัยนะ อ่าอันนี้ก็แล้วแต่คนคิดแต่ว่ารัฐบาลมีหน้าที่ในการที่จะ อ่าดำเนินการผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ สำหรับการจัดพิธีในส่วนกลางจะจัดขึ้นที่ วัดราชบพิตรนะพี่น้องครับนะอ่าอันนี้ก็วัดไตรมิตรเขตสัมพันธวงศ์ และวัดเชตุพนวิมลคารามอ่าวัดเชตุพนวิมลคาราราม เขตพระนครอันนี้คือสิ่งต่างๆที่รัฐบาลกำหนดเอาไว้ วัดราชบพิตรวัดไตรมิตร และวัดเชตุพนวัดโพนี่แหละ ส่วนภูมิภาคล่ะ ส่วนภูมิภาคกำหนดให้วัดในนามเขต ปกครองหนต่างๆอ่าไม่ว่าจะเป็นอืม อ่าส่วนกลางก็มีคำสั่งออกไปแล้วพี่น้องครับนะอ่านก็ว่าไปจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้ทุกวัดนะครับนะ เร่งดำเนินการผมว่านะทำไปเถอะนะในการที่จะสวดถอดสวดถอนสวดส่งวิญญาณสิ่งชั่วร้ายนะ อย่างน้อยเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนคนไทย นะเพราะจริงๆเนี่ยการที่จะ ขับไล่สิ่งไม่ดีไม่งามออกจากประเทศไทยของเรามันก็มีมาแต่โบราณโบราณนี่แหละนะ มีมานานแล้วนะ บรรดาโรคเนี่ยฮะอืมโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรา หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะ โรคปอดเนี่ยมันทำมาเป็นโรคที่ค่อนข้างจะกินคนเลยทีเดียว ทำให้คนตายทำให้คนมีเสียชีวิตนะถามว่าเราเคยผ่านร้อนผ่านหนาวเกี่ยวกับโรคพวกนี้มานานหลายครั้งหลายครา จนปัจจุบันเนี่ยหลายคนก็บอกว่า เมื่อก่อนเราเคยได้ยินว่า ปอดกินตับใช่ไหมแต่วันนี้โรคตัวนี้โควิด สิบเก้า นี่แหละ ก็มีคนตั้งบอกว่าอันเนี้ย น่าจะเป็นชื่อว่าโรคหาตำปอด นะ อืมถ้าถามว่าวันนี้ทำไมเราต้องไปเชื่อเรื่องเกี่ยวกับการสวดทรงการขับไล่โดยใช้ทาง คาถาอาคม พี่น้องดูให้ดีนะวันนี้ ถ้าท่านติดตามข้อมูลข่าวสารวัคซีนต่างๆที่มันเกิดขึ้นบางประเทศนั้น ฉีดวัคซีนนะครบสองเข็มแล้ว ก็ยังติดโควิด นะ แต่ที่ประเทศไทยของเราวันนี้สิ่งที่กำลังที่เป็นเรื่องที่หนาหู สิ่งที่เป็นเรื่องที่กำลังพูดกันอยู่ทุกวันเนี่ย นั่นก็คือการรักษาโดยการใช้สมุนไพร นะ วันนี้จึงทำให้เกี่ยวกับกระชายขาวกระชายดำนะน้ำขิง แม้กระทั่งมะนาวเนี่ยวันนี้ มีพี่น้องประชาชนเนี่ยค่อนข้างที่จะหันกลับมาใช้ สมุนไพรของเรามากขึ้น ถ้าวันนี้มันขาดการส่งเสริมจากคณะแพทย์จากคนที่มีความรู้ เข้ามาพูดเข้ามาสนับสนุนอันนี้ก็จะสามารถที่จะทำให้เกิดความเชื่อมั่น ให้กับประชาชนมากขึ้นผมมองอย่างนี้นะ ก็ฝากพี่น้องประชาชนวันนี้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนี่แหละอ่าเป็นสิ่งที่น่าศึกษาเลยทีเดียวเพราะฉะนั้น ถ้าท่านเจ็บคออย่าลืมนะครับนะ โรคพวกนี้มันจะเข้าปากเราทำไมต้องปิดปากกัน อ่ายิ่งบางคนที่ออกชุมชนมากๆทำไมเขาต้องใช้สองชั้น นั่นก็คือปิดปากชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่งก็ปิดจมูกอย่างนี้พี่น้องครับใช้เนี่ยเนี่ยปิดจมูกอย่างนี้เขาจะมีสองชั้น นะกันเอาไว้นั่นก็แสดงว่าหนึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากน้ำลายของเรา สิ่งที่มันเกิดขึ้นจากปากของเราหรือแม้แต่เข้าปากของเรามันลงคอจากนั้นก็เข้าสู่ปอดเลย นั่นเป็นเรื่องราวที่เราหยิบยกมาเล่าให้ฟังเอาละวันนี้ อยากจะบอกอีกนิดนึงวันนี้ในฐานะที่วันนี้เป็นวันพืชมงคลนะ อ่า เราก็อยากจะเห็นเกี่ยวกับรัฐบาล อ่าอยากจะให้มีความจริงใจสักนิดนึงพี่น้องครับนะ ในการที่จะ ดูแลพี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะวันนี้ ซึ่งมีการพูดหนาหูเลยทีเดียว ก็คือข้อตกลงความครอบข้อตกลงความครอบคลุมและความก้าวหน้าเพื่อหุ้นส่วนทางการค้า ภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก เป็นข้อตกลงการค้าระหว่างออสเตรเลียบรูไนแคนาดาชิลีญี่ปุ่น มาเลเซียเม็กซิโกนิวซีแลนด์เปรูสิงคโปร์และเวียดนาม อันนี้แหละเป็นข้อเรียกร้อง อ่าอ่าเป็นข้อข้อข้อตกลงที่ไทยกำลังกำลังจะเข้าไป เป็นภาคีเป็นสมาชิกนะก็ฝาก ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเรา พอท้ายที่สุดวันนี้ วันนี้จากการที่เราเปิดประเทศนี่แหละ เป็นเออาเซียนใช่ไหมฮะสิบประเทศเนี่ย มันจึงทำให้การเตรียมพร้อมของเราหลายๆเรื่องมันไม่พร้อม นะ ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเกษตรกรของเราเองนั้นไม่มีภูมิคุ้มกัน ไม่มีการเตรียมตัวให้ดี โดยการที่จะเอา ซี พี ที พี พี นี่แหละ นะไปเป็นภาคีกับประเทศต่างๆท้ายที่สุด สินค้าภาคการเกษตรของเราเองจะไม่มีภูมิคุ้มกัน พี่น้องประชาชนเองนั้นก็จะลำบากขึ้นทำไมต้องบอกอย่างนี้ นะการที่จะเอาพืช นะเอาไว้เป็นหน่อเป็นแนว มันก็ไม่สามารถจะทำได้ ถ้าคุณจะปลูกข้าววันนี้คุณไม่สามารถจะเก็บพันธุ์เอาไว้ คุณต้องไปซื้อกับบริษัทใหญ่ๆเพื่อที่จะมาปลูกเพื่อจะมาทำปีต่อไป มันก็จะทำให้พืชพันธุ์ทางการเกษตรของเรา มีราคาแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้น นั่นคือสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา ก็ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเรานะครับให้คำนึงถึงประชาชน ให้คำนึงถึงประเทศชาติบ้านเมืองให้มากที่สุดวันนี้ถามว่า อะไรก็ดีบางคนก็อาจจะบอกว่าถ้าทำการค้าแล้วเนี่ยเราจะมีตลาดเนี่ยกว้างขึ้นใหญ่ขึ้น แต่ข้อเสียเนี่ยฮะ ทางการเกษตรเกษตรกรจะต้องไปซื้อเม็ดพันธุ์จากนายทุนนี่สำคัญมาก เกษตรกรมันต้องมีการจ่ายเงินมากขึ้น นะซื้อเม็ดพันธุ์ที่ราคาแพง นำไปสู่ อาหารการกินก็จะแพงขึ้น นะสิ่งต่างๆแม้แต่ยารักษาโรคเครื่องมือแพทย์นี่แหละนะสินค้าทางการเกษตรทุกอย่างค่าน้ำค่าไฟจะแพงขึ้น นั่นคือสิ่งที่ ประชาชนที่เคยอยู่แบบสบายๆผัดกะเพราเนี่ยเมื่อก่อนเรากินเนี่ย ต่อไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะราคาที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทที่เขาคิดเอาไว้ ก็ฝากผู้หลักผู้ใหญ่วันนี้ช่วยกันคิดช่วยกันทำ แล้วอยากจะฝากถึงเกี่ยวกับอนาคตของพวกเราของลูกหลานของเรา อ่าถ้าเราเองไม่คิดที่จะมาร่วมด้วยช่วยกัน อ่าปล่อยเข้าไปท้ายที่สุด ทางแคนาดาก็ดีเม็กซิโกก็ดีเขาก็จะถาโถมมาที่ประเทศไทยของเราเขาก็จะพันธุ์ของเรานี่แหละเอากะเพราของเราไปพัฒนาเอาข้าวหอมมะลิของเราไปพัฒนาเอาไปแล้วทุกวันนี้นะเพียงแต่ว่าภูมิประเทศนี่นะมันไม่เหมือนกับประเทศไทยของเรา ก็ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเราช่วยกันพินิจพิจารณาวันนี้นะ นะ อ่ะคราวนี้เรามาดูข่าวอะไรบ้างที่จะมีการบันเทิงเกี่ยวกับเรื่องเกษตรแล้วนะก็ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ไว้นะครับนะ มาดูอีกเรื่องหนึ่งโอ้ผมเห็นข่าวแล้วดีใจด้วยวันนี้ ทุบสถิติ ส่งออกทุเรียนไทย ขายออนไลน์ได้ถึงยี่สิบห้าตันภายในสี่สิบห้านาที ไปที่ประเทศจีนบางคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะ Pinyo ทำไมถึงมีคน จีนกินทุเรียนของเรามากขึ้น เขามีเงินเยอะขนาดนี้เหรอนี่ วันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะนายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานที่ประชุมคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้ เปิดเผยว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประสบความสำเร็จเป็นครั้งที่สองภายในสองสัปดาห์ ในการส่งออกทุเรียนนะทางเครื่องบินล็อตที่สองไปยังประเทศจีนยี่สิบห้าตันหรือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ลูก สู่เมืองซีอานว่าอย่างนั้นนะเมืองเอกของมณฑล สานซี ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน ด้วยยุทธวิธีหรือกลยุทธ์ระบบสั่งซื้อล่วงหน้านะเมื่อวันที่แปดพฤษภาคมที่ผ่านมาใช้เวลาแค่สี่สิบห้านาที นี่ประสบความสำเร็จมากนี่เป็นภาพที่ พรรคประชาธิปัตย์เขากำลังคุยเรื่องนี้ว่าเป็นความ สำเร็จของพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ เป็นยุทธศาสตร์ห้ายุทธศาสตร์เฉลิมชัยว่างั้นนะเป็นโมเดลภาคการเกษตรการผลิตพาณิชย์การตลาด โอ้เรื่องนี้ เราก็จะเห็นพี่น้องประชาชนนะมีการแชร์ข้อมูลกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นวันนี้นะฮะโดยเฉพาะการกิน ทุเรียนโชว์นะ นั่นคือภาพต่างๆที่มันเกิดขึ้น ในโลกโซเชียลนะฮะอ่านี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นกำลังใจนะ นะนอกจากนี้ทางพรรคประชาธิปัตย์เขาบอกว่าเรื่องนี้ ไม่ได้ใช้งบประมาณของโครงการเลยเป็นระบบที่ใช้เอกชนรับผิดชอบต่อการขาย และการขนส่งระบบโลจิสติกส์ภายใต้แพลตฟอร์มที่คณะอนุกรรมการอีคอมเมิร์ซของกระทรวงเกษตร นะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจนะพี่น้องครับบนพื้นฐานที่กำลังง่อนแง่นทางเศรษฐกิจ แต่เราก็มีเรื่องที่ดีๆหยิบยกมาเล่าให้ฟัง อย่างน้อยพี่น้องเกษตรกรในวันนี้เป็นวันพืชมงคลนะ ก็จะทำให้พวกเราเองนั้นสามารถจะลืมตาอ้าปากได้นะบางคนนั้นแทบสิ้นเนื้อประดาตัวนะทำภาคการเกษตรเอาละนะ เราก็เห็นว่าผู้หลักผู้ใหญ่ทำงาน นโยบายลดลงมาสู่การปฏิบัติมากขึ้น เมื่อเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็ดีใจนะนะดีใจเพราะถ้าคุณเล่นการเมืองมากขึ้นนะฮะท้ายสุดนั่งอยู่แต่นโยบายไม่สู่นำไปสู่การปฏิบัติมันก็จะทำให้การค้าการขายของประเทศชาติบ้านเมืองของเราเนี่ยเป็นเปี้ยเป็นง่อย เราต้องการที่ จี ดี พี ของเราไปที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ เพื่อที่จะให้มีการจ้างงาน เพื่อที่จะให้มีรายได้มากขึ้นนั่นคือสิ่งที่เราต้องการอ้าว พลิกวิกฤตเป็นโอกาสพี่น้องครับนะเราหวังเป็นอย่างนั้นนะก็ให้กำลังใจกันในฐานะที่เป็นผู้ทำงาน เราอยากจะเห็นภาพอย่างเงี้ยให้มีการค้าการขายมากขึ้นมากขึ้น ได้มีการเรียนรู้นะเทคโนโลยี อันนี้ขอชื่นชมนะครับนะขอชื่นชมนะ อันนี้น่าจะให้เครดิตพรรคประชาธิปัตย์เข้าไปนะ พรรคประชาธิปัตย์นะ อ่าที่จะต้องคิดวิธีการในการที่จะเอาชนะค้าขานความยากจนพี่น้องประชาชน อ่าคราวนี้เรามาดูเรื่องการบ้านการเมืองกันหน่อยไหมพี่น้องครับนะ เราพูดเรื่องการเกษตรแล้วถ้าไม่พูดถึงเรื่องการบ้านการเมือง มันก็จะกระไรกระไรอยู่การบ้านการเมืองนี่ฮะโอ้ยทะเลาะเบาะแว้งกันเหลือเกินพี่น้องครับนะ น่า น่าจะมีอยู่สองเรื่องนะ เรื่องที่หนึ่งก็เนื่องจากอ่า น่าจะ อ่าเป็นการขุดคุ้ยที่ไปที่มาของท่าน ธรรมนัสพรหมเผ่าพี่น้องครับนะ อ้าวผมฟันธงเลยวันนี้คุณธรรมนัสไม่ออก คุณธรรมนัสไม่ไป เพราะว่าได้รับการฟอกจากศาลรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้ว พี่น้องครับวันนี้ถึงแม้จะมีข่าวต่างประเทศสำนักข่าวต่างประเทศ มีการโจมตี ระบบ ความยุติธรรมของเรา มีการเปรียบเทียบเปรียบเปยนะ ในการที่จะเอานักมวยชื่อดัง ว่า นักมวยมูฮัมหมัดอาลีเนี่ย เขามีเขาไม่ไม่ไม่เป็นไม่เป็นไม่ยอมเป็นนายนายทหาร มารบกับเวียดนามเป็นการขัดรัฐธรรมนูญ ทำไมเขาขัดได้ก็ว่ากันไปพี่น้องครับนะมีการเปรียบเทียบเปรียบเปรยหลายเรื่องแต่ท้ายที่สุดวันนี้ถ้าท่านมาดูเกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญนะ ศาลรัฐธรรมนูญนั้น ได้รับการแต่งตั้ง ซึ่งเขาจัดว่าเป็นองค์กรอิสระ มาจากรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นั้นบุคคลต่างๆที่เข้ามาเนี่ยพี่น้องครับนะ อ่าอาจจะเป็นตัวแทนของหน่วยงานต่างๆ หน่วยเงี้ยหน่วยงานของทางด้านนักวิชาการ ไม่ใช่ศาลสถิตยุติธรรม แต่ต้องอธิบายอย่างนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นศาลทางการเมือง นั้นความศักดิ์สิทธิ์ ก็จะไม่ใช่เหมือนกับศาลสถิตยุติธรรมต้องแยกกันนะพี่น้องครับนะ ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาเนี่ยอันนี้คือศาลสถิตยุติธรรม แต่ศาล อ่า อ่า รัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นศาลเป็นองค์กรอิสระ จะแต่งตั้งมาจากคณะนิติศาสตร์บุคคลที่มีความรู้ทางด้านนิติศาสตร์ บุคคลที่มีความรู้ทางด้านรัฐศาสตร์ พอเมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็มีการเป็นศาลทางการเมือง เราจะเห็นหลายครั้งว่าศาลตัดสินบนพื้นฐานที่ขัดความรู้สึกของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นการที่เขาจะทำงานตอบสนองใครก็ตาม จะต้องทำงานตอบสนองคนที่รับการแต่งตั้งเข้ามาคนที่มีหน้าที่ เสนอชื่อเขาเข้าไป และถามว่าวันนี้ใครเป็นคนเสนอชื่อศาลรัฐธรรมนูญนั่นก็คือคสชนะครับรัฐบาล พอเมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะไปคาดหวังอะไรไม่ได้เพราะนั้นต้องแยกกันนะพี่น้องครับประชาชนครับนะ แยกกันระหว่างศาลสถิตยุติธรรม นะวันนี้ถึงจะมี การออกมาโจมตีผู้พิพากษา ทำให้มีการออกมาดราม่ากันพอสมควรวันนี้สงสารเหมือนกันนะองค์กรที่ มีความศักดิ์สิทธิ์ องค์กรที่ประชาชนเองนั้นมอบของไว้วางใจ อย่าลืมว่าของเราเองนั้นแบ่งแยกการปกครองสามส่วน บริหาร นิติบัญญัติกับตุลาการวันนี้ตุลาการของเราก็โดนอมระไทย นะเพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่าวันนี้การตัดสินคุณธรรมนัสนั้น เป็นการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นศาลทางการเมือง เพราะฉะนั้นศาลทางการเมืองเนี่ย เขาจะเอื้อต่อการเมืองการเมืองก็บอกแล้วนะว่าเป็นเรื่องของผลประโยชน์ เป็นเรื่องบริหารความขัดแย้ง นะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามถ้ารัฐบาลเขาจะเสียเปรียบเนี่ย เขาก็จะไม่ตัดสินตามนั้นอ่าน้อยครั้งพี่น้องครับนะนั่นคืออธิบายขยายความให้ฟังว่าพี่น้องประชาชนต้องให้ทันตาม ว่าศาลรัฐธรรมนูญคืออะไรเป็นองค์กรอิสระ เหมือนกสทชพวกนี้นะฮะนะ อ่าเหมือนปปช อ่าอันนี้คือเขาจะทำงานตอบสนองบนพื้นฐานของคนที่แต่งตั้งเข้ามาเราพูดกันชัดๆเลย นะก็ฝากพี่น้องประชาชน ก็ถือว่าคุณธรรมนัสนั้นได้รับการฟอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะเพียงแต่ว่าวันนี้ขึ้นอยู่กับกระแสสังคม ขึ้นอยู่กับความสำนึก นะหลายคนก็ออกว่าพอเมื่อเป็นอย่างนี้คุณธรรมนัสเองเนี่ยลาออกได้ไหม ลาออกก็ได้ไม่ลาออกก็ได้เพราะว่าได้รับการตอบสนองมาแล้วบางคนก็บอกว่าโอ้ต้องลาออกแล้ว ทำให้ตัวเองมัวหมอง อ่าทำให้ศาลเองมีปัญหา นอกจากนี้ก็มีปัญหากับประเทศชาติบ้านเมือง แล้วก็ เป็นตัวทำสายล่อฟ้าให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เองนั้นเสื่อมเสีย เขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไป ก็ต้องดูกันต่อไปว่าคุณธรรมนัสเองนั้นจะโดนแรงเสียดทาน ของกระแสโซเชียลมากมากน้อยขนาดไหน แต่ผมมองแล้วว่าคุณธรรมนัสไม่ออกตอนนี้ อืมถึงแม้จะขุดคุยคดีของคุณธรรมนัสสารพัดขุดคุย นะวันนี้ก็ถือไม่ออกเดินหน้าต่อไปทำงานกันต่อไป นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น นะ คราวนี้เรามาดูอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องคุณศิระ เจนจาคะกับหมอเหรียญทอง ถ้าถามเราได้อะไรไหม ได้ความรู้พี่น้องครับนะ เราแยกกันนะ พี่น้องครับนะ ระหว่างหมอเหรียญทองเนี่ยเขาเป็นเจ้าของ โรงพยาบาล มงกุฎวัฒนะ นะเป็นหมอทางการทหารนะ ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลมงกุฎจบทหารนี่แหละนะครับเป็นหมอทางด้านเสมาเสร็จแล้วก็มาทำธุรกิจมานะ ยอมรับว่าหมอธุรกิจหมอหมอเหรียญทองนั้น เคยตั้ง องค์กรขึ้นมา หมาเฝ้าบ้านพี่น้องครับนะ ยอมรับว่าถ้าจัดว่าเป็นนายทหารที่ขวาจัดก็ว่าได้ จะมีความจงรักภักดีเป็นที่ตั้ง เอาเจ้าเอาง่ายๆพี่น้องครับนะใครไปแตะต้องไม่ได้สารเรื่องของทหาร นะ ทีเนี้ยจากการที่มีการแต่งตั้ง มีการมาตั้งโรงพยาบาล ไอ ซี ยู ภาคสนามขึ้นมานะ ที่โรงพยาบาลที่โรงพยาบาลของท่านนั่นแหละพี่น้องครับนะ ทำให้นายศิระเจนจาคะซึ่งเป็นสสหลักสี่นี่แหละ ออกไปตรวจสอบว่าคุณหมอเองนั้น มีความจริงใจมากน้อยขนาดไหน คุณหมอนั้น นะ ปากก็บอกว่ารักประชาชนทำเพื่อประชาชนทำจริงไหม อ่าประชาชนที่เข้าไปเสร็จรักษาเนี่ยจะต้องคิดค่ารายหัว นะ พันห้าร้อยบาทต่อหัวนั่นเป็นข้อมูลที่คุณศิระกำลังจะบอก และที่สำคัญหมอเหรียญทองเองนั้นการตั้งโรงพยาบาลขึ้นมาเนี่ย นะเป็นการตั้งขึ้นมาแบบ ไม่มีอะไรรองรับไม่มีการขออนุญาตจากเขต นั่นเป็นสิ่งที่กำลังถาโถมเข้าหากันทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นคนของรัฐบาล เราได้อะไรจากทั้งสองฝั่ง ผมว่าเราไม่ได้อะไรได้ความรู้นะ ถ้ามองถ้ามองมามองที่คุณหมอเหรียญทอง ท่านก็เป็นนักธุรกิจอะไรก็ตามที่คิดว่ามันน่าจะไปได้มันก็ต้องไปได้ ท่านก็ทำของท่าน ไอ้บุญก็ต้องเอาละพี่น้องครับกล่องก็ต้องเอาเงินก็ต้องเอาวันเนี้ยเพราะนักธุรกิจนี่นะ มันก็กลายเป็นว่าคุณศิระบอกว่าไหนบอกว่าไม่มีการเบิกเงินเบิกเงินเบิกทองนะวันนี้คุณนั้นเอาข้าวหูไปเบิกเงินที่สปสชแน่นอน ถามว่าวันนี้เราได้อะไรอ่าเราได้จากความรู้หมอเหรียญทองก็ทำของท่านไป แต่เรารู้ว่าวันนี้หมอเหรียญทองนั้น คนที่มาประทับรับรอง คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คุณศิระนั้นเราก็รู้ว่าเป็นคนของท่านประวิตรวงษ์สุวรรณ เอ๊ะมันยังไงกัน อืม มันก็เลยทำให้เราหลังจากที่มีปัญหากันปุ๊บเนี่ยนายกก็ออกมารับรองว่าทุกอย่างมันก็ทำได้ ขณะเดียวกันนะท่านคุณหมอวรงค์ก็ออกมาว่าค่อนข้างจะเห็นด้วย ฮะกับหมอเหรียญทองเพราะเป็นหมอด้วยกันนะครับนะ นั่นคือสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นผมว่าวันนี้ คุณศิระถามว่าคุณศิระผิดไหมไม่ผิด ออกมาบอกประชาชนว่านี่วิธีการอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เพียงแต่ว่าต้นทุนของคุณศิระเองนั้น น้อยกว่าคุณหมอเหรียญทอง นี่ พอหมอเหรียญทองนั้นภาพลักษณ์ของการที่ตั้งองค์กรขึ้นมาเรียกว่าสุนัขเฝ้าบ้าน มันเป็นภาพที่ทุกคนรู้พี่น้องครับว่านั่นเขาทำเพื่ออะไร ขณะเดียวกันท่านศิระเองนั้น มันก็ยังเป็นมองว่าเป็นองครักษ์พิทักษ์รัฐบาลเหมือนคุณปรินา มันก็เลยทำให้ต้นทุนของคุณวีระเองท่านเปรียบเทียบกับหมอเหรียญทองค่อนข้างจะน้อย แต่ถ้าถ้าเรามองลึกๆคุณศิระเองเขาก็ทำงานเพื่อ เพื่อสังคมนะเพื่อประเทศชาติในฐานะเป็นผู้แทนนะครับ ลึกๆเรามีอะไรไม่รู้แต่ว่าเขาใช้องค์กร ใช้เครือข่ายนั้นไปปิด มองอ่า อ่าโรงพยาบาลสนามของหมอเหรียญทองเลยนะเรื่องนี้ไม่จบไม่สิ้นกันหรอกพี่น้องครับต้องขุดคุยกันต้องดราม่ากันพอสมควร นั่นเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอยากจะให้ทุกคนเองขับเคลื่อนพี่น้องครับนะ มัวอย่ามัวแต่ทะเลาะกันขับเคลื่อนเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ คุณหมอเหรียญทองก็ตั้ง ไอ ซี ยู ภาคสนามเพื่อประชาชนเอาละมันจะมีผลประโยชน์อะไรก็ว่ากันไปพี่น้องครับนะเราไม่ว่ากันไม่ได้เพราะเขามีการลงทุน นะ ทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายมีคุณหมอมีต่างๆเพียงแต่ว่าเขาเอาองค์กรที่มีอยู่น่ะมาเสริมมาเติมอันนั้นก็ว่ากันไปพี่น้องใครได้ผลประโยชน์ วันนี้ฟ้าดินเป็นคนลงโทษเอง นะ เพราะท้ายที่สุดเนี่ยถ้าคุณหากินบนพื้นฐานความเดือดร้อน ความเป็นความตายของประชาชน ผมเห็นว่าบ้านป่าไม่มีใครอยู่เป็นสุขหรอก ไม่มีใครอยู่ในสภาพศพที่สวยงามด้วยผมมองอย่างนี้ ก็ฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านวันนี้ช่วยกันศึกษาหาความรู้พินิจพิจารณา นะอะไรก็ตามที่เขาพูดให้ฟังสดับตับฟังพี่น้องครับนะเสร็จแล้วเอามากลั่นมากรองเป็นความคิดมองหลายๆแง่มองหลายๆมุม มันก็จะมองเห็นว่าเอ๊ะตกลงเขาทะเลาะเรื่องอะไร อ่าหมอเหรียญทองที่เขาบอกว่าคุณศิระ ที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวผม ลูกน้องผมผมลงคะแนนให้คุณ นับต่อจากนี้เป็นต้นไปฝันเถอะนะผมจะไม่ลงคะแนนให้คุณอันนั้นก็คือทางการเมือง แต่อย่าลืมว่าคุณคุณศิระเจนจาคะก็ถือว่าเป็นคนที่มีสตุ้งสตังคนหนึ่งนะ นะอ่าผมก็ยังมองว่าเขาอาจจะเข้ามา อ่า มาเป็นผู้แทนของหลักสี่ได้เหมือนกันนะอ่าผมมองอย่างนี้จากการทำงานบางคนอาจจะมองว่ากลางบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยทำงานเนี่ยอยากจะ อย่างนู้นอย่างนี้ผมคิดว่าคนหลักสี่น่าจะยังเลือกคุณ ศิระเจนจาคะอยู่ผมมองอย่างนี้นะ อ่าเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งทำให้คนรู้จักเขตหลักสี่ทำให้คนรู้จักคุณศิระเจนจาคะและสองก็คือว่าเป็นคนมีสตุ้งสตังค์ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งพี่น้องครับนะความขัดแย้งก็ว่ากันไปท้ายที่สุดการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร อ่าเพราะทุกอย่างมันลงตัวมันก็จูบปากกันได้ วันนี้เกิดสมมติว่าคุณศิระบอกพี่หมอผมขอโทษนะครับ นะ ทุกอย่างก็คือเป็นการเข้าใจผิดทุกอย่างก็ผลประโยชน์ลงตัวจบการบ้านการเมืองของเราเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นได้ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งมวลเพราะฉะนั้นเราอย่าหลงประเด็นนะครับนะผมพูดอยู่เสมอว่าการรักเจ้าการโหนเจ้านะสิ่งต่างๆ เขาทำเพื่ออะไรอันนี้สำคัญมากนะครับนะถ้ารักด้วยความบริสุทธิ์ใจอย่างเราเป็นประชาชนคนไทยเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ไปโหน เพียงแต่ว่านี่เราเป็นคนดีของสังคม ไม่ยุ่ง ยาเสพติดนะทำหน้าที่ของเราให้ชัดเจน ถึงเวลาเองเราก็ปฏิบัติกิจของเราตามหลักศาสนา ทุกอย่างมันก็ perfect แล้วในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งผมมองอย่างนี้นะ อ่ะเวลามันเลยไปแล้วจากลาไปก่อนสวัสดีครับ